ดูบ้านหลังนี้ก็นั่นนะ
ก็เลยต้องไปใส่ดนตรีต้องหนังต้องเหน่งของหนูอย่างนั้นหมอลำนี่แหละ
ไม่เป็นไรหมอลำก็สนุกดี
นี่มีน้าพนาอยู่ข้างบน
อยากกินเบียร์อยากกินเบียร์
เขาเพิ่งปิด
เออ
หนูเดินไปเนี่ย
ใช่เดี๋ยว เขาได้คุกคางเนี่ย ทางไหนก็ปิดออกไปได้นะครับเนี่ยเออเนี่ยมันดูหาคลิปไปด้วยนะ
ใช่
มันเป็นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะ เออเห็นไหม
มีชาร้อน อ่า
แต่หารนะ โอเค ก็ แต่คนละถ้วยมันเลย สี อันนี้เรียกว่าเป็นสีดำแต่จริงๆมันเป็นสีนี่แหละ โอ้ยเหล้าขาวเนี่ย ซิมาซี่ บอแมน
ชิมสิ ชากุหลาบ
มันกุหลาบมันเป็นเหมือนน้ำหอมแล้วไม่เหมือนชา
อืมกินแล้วบินกินแล้วเวียนหัว